มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อมีคนมาท้าให้คุณเดินต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดคุณเดินได้โดยไม่หยุด คุณเนี่ยก็รับไปเลย100 ล้านเหรียญ แต่ถ้าเกิดว่าคุณหยุดเดินแค่ 5 วินาทีเท่านั้น คุณเนี่ยก็จะต้องตายทันที ก่อนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 99 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟัง กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Long Walk กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด มันเนี่ยก็จะเปิดเรื่องขึ้นมา โดยข้อความถึงเลมอน ว่าเด็กหนุ่มวัยรุ่นเนี่ยได้รับการตอบรับ ในการสมัครด้วยความเต็มใจของเขา ให้เป็นตัวแทนของรัฐในการเข้าร่วมขบวนเดินยาวแล้ว และในข้อความเนี่ยก็ระบุเอาไว้ว่า งานนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อเป็นความหวังในช่วงที่เศรษฐกิจยากลำบาก ที่มีมาตั้งแต่สมัยสงครามแล้ว และการแข่งขันนี้ก็จะได้รับการถ่ายทอดสดสู่ประชาชนทั่วทั้งประเทศ ให้ทุกคนเนี่ยได้รับชมกัน และผู้ชนะเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัล และก็พรหนึ่งข้อ ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นโอกาสในการหลุดพ้นจากปัญหาทางการเงินนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้มีเด็กชายวัยรุ่นลงสมัครจำนวนมาก แต่ก็มีเพียงแค่ 50 คนเท่านั้น ที่พวกเขาจะได้เป็นตัวแทนของรัฐแต่ละรัฐในการเข้าร่วมการแข่งขัน แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นโอกาสและความหวังมากแค่ไหน แต่แม่ของเลมอนเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ลูกชายไปร่วมการแข่งขันอยู่ดี แต่เขาเนี่ยก็ถอนตัวไม่ทันแล้ว ซึ่งแม่เนี่ยก็ได้ขับรถไปส่งเขาด้วยความหนักใจ ก่อนที่สองแม่ลูกจะกอดลาและบอกรักกันอยู่ครู่ใหญ่เพราะแม่เนี่ยก็ไม่อยากจากเขาไปเลย แต่เธอเนี่ยก็ได้แต่ร้องไห้ ก่อนจะมองดูลูกชายเดินเข้าไปในสถานที่จัดการแข่งขัน โดยที่เธอเนี่ยก็ไม่สามารถรั้งตัวเขาไว้ได้อีกต่อไป และเมื่อมาถึงที่หมายแล้ว เลมอนเนี่ยก็ได้ทำความรู้จักกับปีเตอร์ เด็กหนุ่มผิวสีคนหนึ่งที่ด้านหน้าทางเข้าจุดเริ่มต้นการแข่งขัน ซึ่งด้านในเนี่ยก็มีเด็กหนุ่มอีกหลายคนมารอกันอยู่ก่อนแล้วทำให้เขาเนี่ยจึงได้พูดคุยกับบางคนเพิ่ม อย่างเช่นบิลลี่ แฮงค์ เบเกอร์ และก็เคอร์ลี่ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ต่างกังวลและตื่นเต้นไม่น้อยไปกว่ากัน จนกระทั่งในตอนนั้น พันตรีเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยถูกเรียกเช็คชื่อ เพื่อออกไปเอาป้ายคล้องคอที่มีหมายเลขของพวกเขาอยู่มาคล้องคอเอาไว้ และพวกเขาเนี่ยก็ยังได้รับแจกอุปกรณ์ตรวจจับความเร็ว และจากนั้นคนของพันตรีเนี่ยก็ให้พวกเขาเข้าแถว โดยที่ไม่ต้องเรียงลำดับตามตัวเลข ก่อนจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายว่า พวกเขาทั้ง 50 คนจะต้องเดินจนกว่าจะเหลือเพียงแค่คนเดียว และพวกเขาเนี่ยก็จะต้องรักษาความเร็วไว้ที่ 3 ไมล์ต่อชั่วโมง และถ้าหากความเร็วต่ำกว่านั้น มันเนี่ยก็จะได้รับคำเตือน และหากไม่สามารถทำความเร็วกลับมาได้ภายใน 10 วินาที ก็จะได้รับคำเตือนเพิ่ม และเมื่อไหร่ที่ได้รับคำเตือน 3 ครั้ง คนคนนั้นเนี่ยก็จะต้องออกจากการแข่งขันทันที และถ้าเกิดว่ามีใครออกนอกเส้นทาง คนคนนั้นเนี่ยก็จะต้องออกจากเกมทันที โดยที่ไม่มีการเตือนใดๆ ซึ่งเป้าหมายของการแข่งขันนั้น ก็คือการเดินให้อยู่ได้นานที่สุด จนกว่าจะมีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียว ในการแข่งขันที่ไม่มีเส้นชัยนี้ และเมื่อพันตรีได้ยิงปืนขึ้นฟ้า เสียงปืนนัดนั้นมันเนี่ยก็ถือเป็นการเริ่มต้นของการแข่งขัน ทำให้เด็กหนุ่มทั้ง50คนเนี่ยก็เริ่มต้นออกเดินไปพร้อมกัน โดยที่มีทหารติดอาวุธคอยนำทาง และก็ติดตามพวกเขาไปด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันเนี่ยก็มีกล้องถ่ายทอดสดพวกเขาไว้ตลอดเวลา และพอออกเดินทางกันไปได้สักพัก เลมอนเนี่ยก็เริ่มจับกลุ่มกับปีเตอร์ และก็เพื่อนที่ได้คุยกันก่อนหน้านี้ เพื่อจะได้เดินไปคุยไป ไม่ให้การเดินเงียบเหงาจนเกินไป เนื่องจากตัวของพันตรีนั้น เขาเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้สองข้างทางมีผู้ชมออกมาดูพวกเขาเลย และเพียงไม่นานนักหลังจากที่เริ่มเดินกันมา แกลี่ คนที่สวมใส่หมายเลข5เขานี่ก็ตัดสินใจหยุดเดิน เพื่อถอดรองเท้าข้างหนึ่งออกมาเคาะเศษหินเศษทรายที่เข้าไปข้างในออก และเขานี่ก็ย่อตัวลงรีบใส่รองเท้าและผูกเชือก จนเขาเนี่ยได้รับคำเตือน2ครั้ง ก่อนที่เขาจะลุกกลับขึ้นมาเดินต่อได้ทันอย่างหวุดหวิด แต่ว่าสุดท้ายแล้ว เขาเนี่ยก็ต้องออกจากการแข่งขันด้วยการถูกยิงทิ้งไป ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกกับเพื่อนที่ช่วยลุ้นแทนอย่างมั่นใจ ว่าเขาเนี่ยเพียงแค่ซื้อเวลาให้ตัวเองได้หยุดพักเล็กน้อยก็เท่านั้นเอง แม้ว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันเนี่ยดูไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย และพอเดินต่อกันไปสักพัก ระยะทางเนี่ยก็ผ่านมาแล้ว7ไมล์และพวกเขาเนี่ยก็ยังคงเดินกันด้วยความเร็วคงที่กันต่อไป ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ยังคงหาเรื่องคุยกันไปเรื่อยๆ และปีเตอร์ที่ไม่สูบบุหรี่ เขาเนี่ยก็ได้ลองจุดสูบบุหรี่ตัวหนึ่งระหว่างเดิน จนแฮงค์เนี่ยก็ต้องเตือนให้เขาเก็บลมหายใจไว้เดินจะดีกว่า ทำให้พวกเขาเนี่ยก็เลยหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน และพวกเขาเนี่ยก็สนิทกันมากขึ้น แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นริชาร์ดเด็กเนื้อใส่แว่นเนี่ยก็เร่งความเร็วขึ้นมาเดินข้างๆเลมอน พอรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นตัวแทนจากรัฐ ซึ่งเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันนี้ และริชาร์ดเนี่ยก็ยังบันทึกชื่อและเบอร์โทรของทุกคนเอาไว้ด้วย โดยบอกว่าเขาจะเขียนหนังสือการเดินระยะไกล และก็จะร่ำรวยด้วยหนังสือของตัวเขาเอง และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังเดินอยู่นั้น เคอร์ลี่ เด็กหนุ่มที่ดูอายุน้อยที่สุด จู่ๆเขาเนี่ยก็เกิดเป็นตะคริวขึ้นมา จนทำให้เขาเนี่ยต้องเดินช้าลง และนั่นก็ทำให้เลมอนเนี่ยทนมองดูเฉยๆไม่ไหว เขาเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยพยุงให้เขาเดินเร็วเท่าคนอื่นได้ และปีเตอร์เองเนี่ยก็ช่วยให้กำลังใจให้เคอร์ลี่เดินต่อไปอย่ายอมแพ้ ทำให้เคอร์ลี่เนี่ยก็ได้พยายามเดินต่อไปได้ ก่อนที่เลมอนจะปล่อยให้เด็กหนุ่มเดินด้วยตัวเอง โดยให้กำลังใจเขาไม่ให้หยุด แต่ทว่าสุดท้ายแล้ว เคอร์ลี่เนี่ยก็ทนเจ็บไม่ไหว และเขาเนี่ยก็นั่งลงกับพื้นและร้องไห้ ซึ่งหลังจากที่ได้รับคำเตือนครบ3ครั้ง และเขาเนี่ยก็ไม่เดินต่อ ทำให้เคอร์ลี่เนี่ยก็เลยถูกยิงที่หัวให้ตายอยู่ตรงนั้นไป และเลมอนเนี่ยก็ตกใจกับภาพที่เห็นมาก จนเขาเนี่ยเกือบจะเดินต่อไม่ได้ แต่โชคดีที่ปีเตอร์เนี่ยก็รีบดึงให้เขาตั้งสติ แล้วก็พาให้เขาลุกเดินไปต่อ ซึ่งตลอดทางที่เดินกันมา พันตรีเนี่ยก็จะคอยพูดปลุกใจพวกเขาเป็นระยะ ให้พวกเขาเนี่ยเดินเพื่อคนที่จากไปแล้วอย่างเคอร์ลี่ แต่ทว่าเลมอนเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกฮึกเหิม ที่เขาจะเดินด้วยเหตุผลนี้เลยสักนิดเดียว และปีเตอร์เนี่ยก็สังเกตได้ว่าเลมอนเนี่ยดูไม่ชอบพันตรีเอามากๆ แต่เลมอนเนี่ยก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร ซึ่งตอนนี้มันเนี่ยก็ผ่านมาถึงไมล์ที่ 17 แล้ว และเลมอนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย และไม่รู้ว่าเขาจะทนได้อีกนานเท่าไหร่ ทำให้ปีเตอร์เนี่ยก็เลยพูดให้เขาคิดต่างจากคนอื่น ที่ก็คงเหนื่อยไม่ต่างกัน ว่าเขาเนี่ยจะต้องเอาชนะความร้อนนี้ไปให้ได้ด้วย ทำให้ทั้งสองเนี่ยก็เลยเข้าใจกันมากขึ้น ก่อนที่เลมอนจะได้รู้ว่าปีเตอร์เนี่ยอยากเป็นนักแต่งเพลง แต่ก็ได้รู้ด้วยว่าถึงเขาจะล้มลง ปีเตอร์เนี่ยก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้อยู่ดี และถึงอย่างนั้นปีเตอร์เนี่ยก็ยังอารมณ์ดีได้ ก่อนจะตั้งกลุ่มขึ้นมาเป็น4คน ซึ่งมีเพื่อนที่เขาชอบ ได้แก่ปีเตอร์ เลมอน เบเกอร์ และก็แฮงค์ และเมื่อเดินกันมาถึงตอนนี้ มันเนี่ยก็มีคนถูกยิงตายไปแล้วอีกหนึ่งคน เนื่องจากเขาเนี่ยเกิดอาการชักขึ้นมาระหว่างเดิน ซึ่งมันเนี่ยก็สร้างความหดหู่ใจให้คนที่เหลือ ยกเว้นแกรี่มากขึ้นไปอีก และพวกเขาเนี่ยก็เดินมาถึง 25 ไมล์แล้ว และก็มีเพียงผู้คนที่อาศัยอยู่ในบ้านริมทางที่พวกเขาเดินมาเท่านั้น ที่ได้มองดูพวกเขาอย่างเงียบๆ โดยที่กลุ่ม 4 คนของพวกเขาก็ได้เดินเรียงหน้ากระดานไปด้วยกัน ด้วยความเร็วที่เท่ากัน และพวกเขาเนี่ยก็ยังลดความเร็วลงเล็กน้อย เพื่อทำให้แฮงค์ที่เดินเจ็บขาสามารถเดินได้สบายขึ้นด้วย แต่ทว่าในขณะเดียวกัน แกรี่ที่เดินนำพวกเขาอยู่ข้างหน้า ก็ได้ไปคุยกับเด็กหนุ่มอีกคนที่ชื่อว่าแลงแต่ด้วยความปากไม่ดีของแกรี่ เขาเนี่ยก็ได้พูดจนทำให้แลงโมโห และต้องการจะต่อยแกรี่ให้ได้ แต่แกรี่เนี่ยก็หลบได้ทำให้แลงเนี่ยก็เลยล้มไถหน้าถูกับพื้นเป็นแผลยาว และเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นมาไม่ได้ จนเขาเนี่ยถูกยิงทิ้งไปอีกคน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น แกรี่เนี่ยก็ยังไม่ยอมรับว่ามันเนี่ยเป็นเพราะตัวเขาเองที่ทำให้แลงเนี่ยต้องตายไป โดยมาเดินต่อกันมา หลังจากนั้นไม่นานนัก ก็ได้มีคนถูกประหารเพราะเจ็บขาไปอีกหนึ่งคน และถึงตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็เลือกที่จะไม่หันกลับไปมองให้จิตใจห่อเหี่ยวกันอีกแล้ว และฟ้าเนี่ยก็เริ่มมืดแล้ว เมื่อถึงไมล์ที่ 35 ทำให้รถที่นำทางและปิดท้าย ก็ได้เปิดไฟส่องสว่างให้แก่พวกเขา และพวกเขาเนี่ยก็มีเสบียงอาหารและน้ำที่พวกเขาเนี่ยพยายามจะไม่กินบ่อยจนเกินไป ซึ่งตอนนี้เวลาเนี่ยก็เกือบจะตี 4แล้ว และตอนที่เลมอนเดินจนหลับไป ปีเตอร์เนี่ยก็ได้ปลุกให้เขาตื่นขึ้นมาจากความง่วง โดยที่ปีเตอร์เองเนี่ยก็มีหลับไปแล้วเช่นกัน และพวกเขาเนี่ยก็ต่างสงสัยว่าพวกเขาได้หลับไปขณะที่ยังเดินอยู่ได้ยังไง ถึงขนาดที่พวกเขาเนี่ยก็ฝันได้เสียด้วย และในขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังงัวเงียกันอยู่นั้น เสียงแจ้งเตือนของคนอื่นเนี่ยก็ดังขึ้นหลายครั้ง แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจฟังสักเท่าไหร่แล้ว โดยปีเตอร์เนี่ยก็ได้ให้เลมอนเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง เพื่อจะช่วยให้เลมอนเนี่ยไม่หลับไปอีก แต่เลมอนเนี่ยก็ได้ล้มลงครั้งหนึ่งทำให้เขาเนี่ยก็ได้รับคำเตือนหนึ่งครั้ง แต่ปีเตอร์เนี่ยก็ได้ปลอบใจว่าในอีก3ชั่วโมงคำเตือนของเขาเนี่ยก็จะถูก reset ใหม่แล้ว แต่ทว่ามันเนี่ยกลับทำให้เลมอนโกรธขึ้นมา เพราะเชื่อว่าปีเตอร์เนี่ยก็เหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละ ที่ไม่ได้อยากจะช่วยเขาจริงๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต่างอยากเป็นผู้ชนะกันทั้งนั้น และพอพูดเสร็จเลมอนเนี่ยก็ต้องเร่งความเร็วของตัวเองที่เริ่มช้าลง เพราะว่าพวกทหารเนี่ยกำลังไล่ยิงคนที่ความเร็วไม่ถึงเกณฑ์ และก็ได้รับคำเตือนครบแล้วทีละคนทีละคน แต่ถึงแม้ว่าเขาจะถูกเพื่อนโมโหใส่มากแค่ไหนปีเตอร์เนี่ยก็ไม่ได้โกรธอะไร และก็ยังคงคอยถามว่าเลมอนไหวไหมอยู่เหมือนเดิมแถมยังคอยช่วยเขาก้าวเดินต่อไปด้วยกันต่อได้ ทำให้เลมอนเนี่ยก็ได้แต่ขอโทษที่เขาเนี่ยพูดแรงๆใส่ปีเตอร์ไปก่อนหน้านี้และก็ยังได้บอกว่าเขาได้ติดหนี้ปีเตอร์อีกด้วย ซึ่งตัวของเลมอนนั้นเขาเนี่ยก็สามารถเดินได้อย่างโล่งใจมากขึ้นไปอีกเมื่อปีเตอร์ได้บอกว่าเบเกอร์กับแฮงค์พวกเขาสองคนเนี่ยก็ยังคงสบายดีอยู่ โดยพอเข้าสู่ในเช้าวันที่2พวกเขาเนี่ยก็ได้เดินมาถึงไมล์ที่59แล้ว และเลมอนเนี่ยก็ขอให้ปีเตอร์ชวนคุยหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยเริ่มอ่อนแรงและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับปีเตอร์ว่าที่เขาเนี่ยต้องการชนะมันเนี่ยไม่ใช่เพื่อเงินแต่มันเนี่ยเป็นเพื่อเหตุผลอื่นที่เขายังบอกไม่ได้ ส่วนปีเตอร์นั้นความจริงเขาเนี่ยหมดหวังไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว และเขาคิดแค่ว่าเมื่อถึงเวลาของเขาที่เขาหมดแรงเขาเนี่ยก็แค่นั่งลงและก็ยอมแพ้ไปแบบนั้นก็พอ และในตอนที่พวกเขาเนี่ยกำลังเดินพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินมาว่าเมื่อคืนเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปถึง14คนทำให้ตอนนี้จึงเหลือผู้เข้าแข่งขันอยู่เพียงแค่18คนเท่านั้น และพวกเขาเนี่ยก็ยังเดินต่อไปจนถึงไมล์ที่67และมันเนี่ยก็เป็นเช้าวันที่3แล้ว ซึ่งทุกคนที่เหลืออยู่เนี่ยก็ดูเหมือนจะสติหลุดกันไปหมดแล้ว โดยตัวของแฮงค์เนี่ยก็ไม่ได้นอนเลยทำให้เขาเนี่ยจึงรู้สึกไม่สบายและก็ไม่อยากพูดคุยกับใครเลยสักคน ส่วนทางด้านของริชาร์ดเขาเนี่ยก็เดินจนข้อเท้าหักและพลิกงอไปข้างหนึ่งแต่ตัวของเขาเนี่ยก็ยังพยายามจะเดินต่อแต่ทว่าก็ทำความเร็วตามกำหนดไม่ได้ ทำให้เลมอนเนี่ยก็เลยพยายามตะโกนบอกให้เขาเดินต่อไปแต่ก็ไม่กล้าหันกลับไปมอง ซึ่งสุดท้ายแล้วริชาร์ดเนี่ยก็ล้มลงก่อนจะถูกพวกทหารยิงหัวจากไปอีกคน และเมื่อเดินกันมาถึง100 ไมล์พันตรีเนี่ยก็พูดแสดงความยินดีกับทุกคนที่เดินมาถึงตรงนี้ได้ และเขาเนี่ยก็ยังคงกล่าวให้ทุกคนเดินต่อไปเพื่อรางวัลที่รอพวกเขาอยู่ แต่ในตอนนี้หมายเลข31เนี่ยก็ได้วิ่งออกไปนอกเส้นทางทำให้เขาเนี่ยก็เลยถูกพวกทหารยิงใส่ทันที และพอเดินมาถึงไมล์ที่103แฮงค์เนี่ยก็กลับมาคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งแม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกสนุกอีกต่อไป ทำให้ทุกคนเนี่ยก็เลยช่วยกันตะโกนด่าพันตรีแล้วก็ขบวนการเดินไกลนี้ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันตะโกนเสียงดังจนแฮงค์เนี่ยก็ร่วมตะโกนระบายมันออกมาด้วย และพอเข้าสู่ในคืนวันที่2เลมอนกับปีเตอร์เนี่ยก็กอดคอกันเดินไปเพื่อที่เวลาอีกคนหลับพวกเขาเนี่ยจะได้เดินต่อไปได้โดยที่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ล้มไปก่อน ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ผ่านมาได้อีกคืนและมันเนี่ยก็เข้าสู่วันที่4แล้ว โดยในตอนนี้อาร์ตเนี่ยก็ได้หยุดนั่งยองๆลงเพื่อปัสสาวะ ทำให้เลมอนกับปีเตอร์เนี่ยก็ได้เดินไปตะโกนบอกให้เขารีบๆลุกขึ้นไป และในจังหวะนั้นอาร์ตเนี่ยก็ได้ถูกปืนจ่อกดดันทำให้เขาเนี่ยก็เลยลุกขึ้นมาทันเวลาก่อนที่เขาจะวิ่งตามไปให้ทันเพื่อนๆ โดยที่ในตอนนี้เลมอนเนี่ยก็ได้เดินอยู่กับปีเตอร์2คน และเขาเนี่ยก็เล่าให้ปีเตอร์ฟังว่าพ่อของเขาเนี่ยถูกพันตรีลากตัวออกจากบ้านไปประหารต่อหน้าเขาและแม่ โดยข้อหาที่พ่อครอบครองวัสดุและไอเดียต้องห้ามอันขัดต่อกฎของรัฐ ทำให้เลมอนเนี่ยก็เลยมีเป้าหมายว่าหากเขาชนะไปได้พรที่ได้มาเขาเนี่ยก็จะเอาไปใช้สั่งซื้อปืนเพื่อเอามาฆ่าพันตรีเพื่อแก้แค้นให้พ่อของเขาและเขาเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่มันเนี่ยย่ำแย่ลงได้ และพอเดินต่อกันมาเรื่อยๆ พวกเขาเนี่ยก็เดินมาถึงไมล์ที่ 170 และเด็กคนหนึ่งเนี่ยก็เจ็บขามากจนทนไม่ไหว ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือกับทหารที่อยู่ในรถถังข้างๆ แต่ว่าทหารเนี่ยกลับใช้ด้ามปืนกระแทกเขาจนล้มลง จนเขาเนี่ยถูกรถถังเหยียบขาทั้งสองข้าง และเสียงร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดของเขา มันเนี่ยก็สร้างความหดหู่ใจให้กับคนอื่นๆอย่างมาก และสุดท้ายแล้วเขาเนี่ยก็ถูกยิงทิ้งไป ตามมาด้วยเด็กหนุ่มผิวสีอีกคน ที่เขาเนี่ยวิ่งลงทุ่งหญ้าข้างทาง ก่อนจะได้ถูกปืนกลยิงรัวใส่ทันที และพอเดินต่อมาเรื่อยๆ มันเนี่ยก็เข้าสู่ไมล์ที่ 201 แล้ว ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นคืนที่ 3 โดยบิลลี่เนี่ยก็เดินมาบอกให้เลมอนไปดูแฮงค์หน่อย เพราะเขาเนี่ยดูไม่ดีเอาเสียเลย และพอเลมอนเข้าไปดูและถามไถ่แฮงค์เขาเนี่ยกลับหันหลังเดินย้อนไปข้างหลัง โดยสติของเขาเนี่ยก็หลุดไปแล้ว และเขาเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปจัดการพวกทหารทำให้เขาเนี่ยก็เลยถูกยิงตายไป ซึ่งอาร์ตเนี่ยก็วิ่งกลับไปหาแฮงค์ที่นอนจมกองเลือด จนเลมอนเนี่ยก็ต้องวิ่งกลับไปดึงอาร์ตกลับมา เพราะไม่อย่างนั้นอาร์ตเนี่ยก็จะต้องตายไปด้วยอีกคน ทำให้การเดินในคืนนี้ มันเนี่ยก็เลยเต็มไปด้วยความเสียใจกับการจากไปของแฮงค์ โดยที่ต่อมาพอเข้าสู่วันที่ 4 และเป็นไมล์ที่ 209 คอนลี่ เด็กหนุ่มอีกคนที่ได้คุยกับแฮงค์ที่จุดเริ่มต้นมาวันแรก ก็ได้บอกกับคนอื่นๆว่าแฮงค์เนี่ยแต่งงานไปแล้วทำให้ปีเตอร์เนี่ยจึงขอให้ทุกคนทำข้อตกลงกันว่า ไม่ว่าใครที่เป็นคนชนะ คนคนนั้นเนี่ยก็จะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อภรรยาของแฮงค์สักหน่อย ซึ่งทุกคนที่เหลือเนี่ยก็ตกลงแต่โดยดี เพราะอย่างน้อยๆก็เพื่อให้ภรรยาของเขาได้รู้สึกโอเคบ้างที่สุด ส่วนที่ทางฝั่งของแกรี่ พอได้เห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ให้ความสนใจ เขาเนี่ยก็ได้เข้ามาคุยกับเลมอน ก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำให้แฮงค์จากไปแบบนั้น และเขาเนี่ยก็รู้สึกขอโทษ และก็อยากขอเข้ากลุ่มกับเลมอนด้วย เพราะเขาเองเนี่ยก็อยากมีเพื่อนบ้าง โดยเลมอนเนี่ยก็เห็นเขาเกือบจะสติแตก จึงบอกว่าเขาจะได้เดินไปด้วยกันแบบเพื่อน แต่ทว่าแกรี่เนี่ยกลับเลือกที่จะหยุดเดิน แล้วก็แทงคอตัวเองล้มลงทำให้เขาเนี่ยก็เลยถูกประหารไปอีกคน และพอเดินต่อกันมา มันเนี่ยก็เข้าสู่คืนที่ 4 แล้ว และตอนนี้เนี่ยก็เหลือผู้แข่งขันแค่ 5 คนเท่านั้น ซึ่งนั่นเนี่ยก็คือเลมอน ปีเตอร์ อาร์ต คอนลี่ และก็บิลลี่ โดยพวกเขาทั้ง 5 เนี่ยก็เดินไปร้องเพลงกันไปในค่ำคืนนี้ เพื่อไม่ให้บรรยากาศเนี่ยเศร้าหมองไปมากกว่านี้ และพอเข้าสู่วันที่ 5 เลมอนเนี่ยก็ตัดสินใจสลัดรองเท้าของเขาทิ้งไป เพราะว่าพื้นรองเท้าข้างหนึ่งของเขาเนี่ยหลุดออกมาแล้ว โดยที่หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าแม่ของเขายืนดูอยู่บนฟุตบาท ทำให้เขาเนี่ยก็เลยวิ่งเข้าไปหาเธอด้วยความคิดถึง และก็รู้สึกผิดต่อเธอ จนตัวของปีเตอร์เนี่ยก็ต้องรีบมาตามดึงเขาเอาไว้ ส่วนแม่เนี่ยก็ตะโกนให้เขารีบกลับไปทำให้เขาเนี่ยก็ยังรอดมาได้อยู่ แต่เลมอนเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาทำผิดมหันต์เพราะว่าเขาเนี่ยควรถอนตัวตั้งแต่แรก จนปีเตอร์เนี่ยก็ต้องเล่าเรื่องของตัวเองให้เขาฟัง ว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยตายในมหาสงครามตั้งแต่เขายังเด็ก โดยลุงที่ติดเหล้าเนี่ยก็เอาเขามาเลี้ยงทำให้เขาเนี่ยก็เลยถูกทุบตีอยู่พักหนึ่งจนลุงเนี่ยตายไป ซึ่งเขาเนี่ยก็เล่ร่อนอยู่หลายปีก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่จับได้ และเขาเนี่ยก็ใช้ชีวิตเสเพเกเรอย่างมากจนเขาได้ไปมีเรื่องทะเลาะกับคนผิดก่อนจะถูกทำร้ายด้วยมีดล่าสัตว์ แต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้โกรธเลยด้วยซ้ำเพราะรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนผิด ซึ่งเขาเนี่ยก็เลยได้รอยแผลเป็นบนตัวมาเป็นเครื่องเตือนใจและเขาเนี่ยก็ตั้งใจว่าหากเขาสามารถชนะและได้รางวัลมาเขาเนี่ยก็จะเอารางวัลไปทำสิ่งดีๆแล้วก็ช่วยเหลือเด็กๆที่มันเนี่ยเป็นเหมือนเขา โดยตัวของปีเตอร์เนี่ยก็อยากให้เลมอนคิดได้ ว่าหากเขาชนะก็อยากให้ตัวของเขาเนี่ยเอารางวัลกลับไปหาแม่เสียเพราะเขาเนี่ยเชื่อว่าเลมอนนั้นเป็นเด็กดี และพอพวกเขาได้เดินกันต่อมาบิลลี่เนี่ยก็เสนอให้ทุกคนทำข้อตกลงกัน ว่าจากนี้ไปจะไม่มีใครช่วยใครได้อีก แต่แทนที่คอนลี่จะตอบรับเพื่อนๆเขาเนี่ยกลับวิ่งเข้าไปแย่งปืนมายิงใส่ทหารนายหนึ่งและจากนั้นเขาเนี่ยก็ยิงตัวเองตาย และพอตกเย็นวันนั้นทางด้านของอาร์ตเขาเนี่ยก็เริ่มมีอาการเลือดกำเดาไหลไม่หยุดและดูเหมือนว่าเขาจะมีภาวะเลือดออกภายในร่างกาย ทำให้เลมอนกับปีเตอร์เนี่ยก็เลยคอยประคองเขาเอาไว้คนละข้าง ซึ่งอาร์ตเนี่ยก็ได้ถอดสร้อยคอให้เลมอนช่วยเอามันไปให้ยายของเขาทีหากว่าเลมอนเนี่ยรอดไปได้ โดยอาร์ตเนี่ยก็ได้ถูกประคองไปจนเขาได้ไปต่อไม่ไหว ทำให้ทุกคนเนี่ยก็เลยต้องปล่อยอาร์ตไปให้เขาได้ถูกยิงตายไปอีกคนโดยที่พวกเขาเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย และในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็เดินมาถึงไมล์ที่326แล้วและมันเนี่ยก็เป็นคืนที่5โดยบิลลี่ที่มีอาการป่วยภูมิแพ้มาตั้งแต่แรกเขาเนี่ยก็เริ่มมีอาการแย่ลงก่อนที่เขาจะเฉลยให้เลมอนกับปีเตอร์ได้รู้ว่าเขาเนี่ยคือลูกนอกสมรสของพันตี ซึ่งพันตีเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นลูกเพราะพันตีเนี่ยก็ยังมีลูกอีกหลายสิบคน ซึ่งเขาเนี่ยก็หวังว่าหากเขาชนะเขาเนี่ยจะขอไปที่บ้านของพันตีสักครั้ง แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็หมดหวังแล้วและเขาเนี่ยก็บอกอีก2คนตามที่ได้รู้มาว่าเมื่อเหลือผู้แข่งขัน2คนผู้ชมเนี่ยก็จะได้รับอนุญาตให้มาเดินอยู่ด้วย และเขาเนี่ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่2คนสุดท้ายเนี่ยคือเลมอนกับปีเตอร์ และพอพูดเสร็จบิลลี่เนี่ยก็ได้หยุดเดินทำให้เขาเนี่ยก็เลยถูกยิงสังหารไป ซึ่งตอนนี้มันเนี่ยก็เหลือผู้แข่งขันเพียง2คนสุดท้ายแล้ว และเมื่อเดินกันมาถึงตอนนี้เด็กหนุ่ม2คนเนี่ยก็เดินกันไปต่อท่ามกลางสายฝนยามค่ำคืน และพวกเขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงเชียร์ดังมาจากข้างหน้า และพวกผู้ชมเนี่ยก็ต่างมาลุ้นกันว่าใครเนี่ยจะได้เป็นผู้ชนะ แต่แล้วจู่ๆในตอนนั้นปีเตอร์เนี่ยก็ได้นั่งลงไป ทำให้เลมอนเนี่ยก็เลยเข้าไปดึงเขาขึ้นมาให้เขาเนี่ยเดินต่อไป ส่วนตัวเองเนี่ยก็ได้หยุดเดินตามเขาเอง แต่แล้วในจังหวะนั้นเลมอนเนี่ยก็ได้ถูกประหารลงตรงนั้นโดยฝีมือของพันตีก่อนที่เขาเนี่ยจะประกาศให้ปีเตอร์เป็นผู้ชนะทันที แต่ตัวของปีเตอร์เนี่ยก็ยังตกใจก่อนจะนั่งร้องไห้อยู่ตรงที่เพื่อนตายจากไป และพอรู้ว่าตัวเองชนะแล้วปีเตอร์เนี่ยก็ได้ทำตามแผนของเลมอน และเขาเนี่ยก็ใช้พรหนึ่งข้อขอปืนมาก่อนจะสังหารพันตีอย่างไม่ลังเล และจากนั้นเขาเนี่ยก็หันกลับและเดินออกไปข้างหน้าต่อไป ก่อนที่หนังเรื่องนี้ จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Long Walk โดยหลังจากที่ผมดูจบแล้ว ผมเนี่ยก็รู้สึกชอบหนังเรื่องนี้พอสมควรเลยครับ แต่ทว่าเนื้อเรื่องของมันเนี่ยก็ทั้งลุ้น ทั้งหดหู่ และมันเนี่ยก็ไม่ใช่แค่หนังเกม แต่มันเนี่ยเหมือนชีวิตที่ถูกบีบจนไม่มีทางเลือก และเหมือนกับการเดินที่ไม่มีวันหยุด ถ้าล้มเนี่ยก็คือจบเลย ซึ่งหนังเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดว่า ถ้าเราเนี่ยต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ ตัวของเราเนี่ยจะเอาตัวรอดยังไง และถ้าเป็นเพื่อนๆเลยครับ ถ้าต้องเจอเหตุการณ์แบบในหนังเรื่องนี้ เพื่อนๆเนี่ยจะเอาตัวรอดกันยังไง ถ้าเกิดว่าใครที่มีความคิดเห็นยังไง ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และในส่วนของเรื่องคะแนน หนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 6.9 เต็ม 10 คะแนนครับ และสำหรับ iwannatell score ผมเนี่ยก็ขอให้ไปสักที่ 8 เต็ม 10 คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และสำหรับเรื่องหน้า พวกเราเนี่ยจะเอาหนังเรื่องอะไรมาสปอยกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา สำหรับวันนี้พวกเรา iwannatell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ